ฮัลโหล หลานๆทุกคน ยังมีความสุขกันดีอยู่ไหม แล้ววันอาทิตย์ ก็เวียนมาถึงอีกครั้ง เป็นวันอาทิตย์ที่เงียบเหงาซึมเศร้าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> จะว่าจริงๆตั้งแต่ไอ้โควิด อาละวาดมาเนี่ย บ้านเมืองเราก็เงียบเหงาลงเยอะเลย จำได้แต่ก่อน แถวบ้านกงตอนค่ำตอนดึก ยังจะได้ยินเสียงผู้คนสวนเสเฮฮากันตรงนั้นบ้าง ตรงนี้บ้าง แต่เดี๋ยวนี้ ได้ยินแต่เสียงกบเสียงอึ่งอ่าง ขับกล่อมดนตรีดังเงงาเงงาอยู่ทั่วไป <laughs> เป็นชีวิตที่เรียบง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน แต่ในความเป็นมนุษย์ของเรา มักจะอยู่อย่างสงบไม่ค่อยจะได้นะ เรามักจะหาอะไรต่อมิอะไรมาเติมเต็มช่องว่างจนล้นไม่ใช่เต็มนะล้นเลย <laughs> วันนี้โลกภายนอกอาจจะดูเงียบเหงา แต่ในโลกโซเชียลกลับคึกคักนะ จนดูยุ่งเหยิงเต็มไปหมดนะ อย่างกงนี่ ก็ต้องดูไลน์ทุกวัน มีรายการเป็นร้อยเข้ามาให้ดูนะ ดูแล้วอันไหนน่าสนใจ เราก็ส่งไลน์ให้เพื่อนๆดูบ้างนะ รู้ไหมบางทีกงต้องเสียเวลา ส่งไลน์อยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ ไหนจะเฟซอีก TikTok อีก IG อีก มันขโมยเวลาเราหมดไปโดยไม่รู้ตัว หลานๆเป็นเหมือนกงไหมน้อ <laughs> นี่คือชีวิตที่เรียบง่ายของคนในยุคนี้ ใช่ น่าจะไม่ใช่นะฮะ คลิปนี้กงจะพูดเรื่องชีวิตที่เรียบง่าย มันเป็นยังไงนะ ชีวิตที่เรียบง่าย มันต้องโฟกัสแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเป็นอย่างๆไป ไม่ทำอะไรหลายหลายอย่างในเวลาเดียวกัน อย่างกงนี่ก็พยายามฝึกฝนตัวเองนะ ตื่นนอนตอนเช้าก็จะกล่าวอรุณสวัสดิ์ทักทายพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในวิญญาณของเรา แล้วก็จะกล่าวสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่ประทานชีวิตในเช้าวันใหม่ให้ ขอบคุณพระเยซู ที่ดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นอย่างดีแล้วก็สนทนาพูดคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เช่นว่าวันนี้ มีโปรแกรมต้องทำอะไรบ้าง พอลุกจากเตียงก็ดื่มน้ำแล้วก็ไปฉี่ แล้วก็ชงกาแฟสักถ้วย เปิดวิดีโอเปิด YouTube ฟังอาจารย์เทศนา ซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายอาจารย์ แต่ที่ฟังบ่อยๆก็น่าจะเป็นอาจารย์จอยไมเออร์ แล้วก็อาจารย์นาธานกอนไม ฟังไปบริหารร่างกายไปยืดเส้นยืดสายไป แล้วก็เข้าห้องน้ำทำธุระอาบน้ำแต่งตัว เสร็จแล้วก็ลงมาเปิดร้าน ซึ่งไม่มีลูกค้า <laughs> แต่ก็ดีกว่าปิดร้านอุดอู้มันหายใจไม่ออกไงนะ แล้วก็เริ่มภารกิจตามโปรแกรมที่วางไว้ อะไรต้องทำก่อน อะไรต้องทำหลัง สำคัญมากนะ ต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง แล้วก็ต้องโฟกัสในแต่ละเรื่องอย่างจริงจัง ไม่ใช่เอาเรื่องนั้นมาชนเรื่องนี้เรื่องนู้นมาปะปนกับเรื่องนั้น สับสนปนเปกันไปหมด ทำแล้ว ทำไม่เสร็จสักเรื่อง ที่พูดนี่ไม่ได้ว่าให้ใครนะ แต่กงเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะ เพราะเราคิดว่า มีเวลาล้ามีอะไรหลายอย่างที่เราต้องทำ แต่เวลาเรามีน้อยกว่าสิ่งที่เราต้องทำ ก็เลยโลภมาก พยายามทำ 2-3 เรื่องในเวลาเดียวกัน สมองหมุนติ้วเลย ไม่ไหวไม่ไหว มันต้องโฟกัสทีละเรื่องทีละเรื่อง เรื่องหนึ่งๆอาจจะใช้เวลา ชั่วโมง2ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง ทำทีละเรื่อง จบชั่วโมงแล้ว ถ้ายังไม่เสร็จก็เลื่อนไปทำวันใหม่ หรือทำมันใกล้จะเสร็จ ก็ทำให้มันเสร็จซะ แล้วก็เปลี่ยนไปทำเรื่องอื่นๆต่อไปนะ ที่สำคัญ เราต้องโฟกัสแล้วก็ต้องสนุกกับการทำเรื่องนั้นๆด้วยนะ จริงๆไอ้โควิดมันก็มีส่วนดีหลายอย่างนะหลานๆนะ คือมันตัดเรื่อง กินข้าวนอกบ้านออกไป ตัดเรื่องการเดินทางนั่นนั่นนี่นี่ ลูกๆก็เรียนออนไลน์อยู่กับบ้าน ตัดค่าขนมไป จริงๆค่าใช้จ่ายก็ลดลงเยอะเลยนะ จริงไหมหลานๆนะ ลูกๆที่กงอยู่ด้วยเขาก็คุยกันตามประสาวัยรุ่นนะ บางทีเขาก็ไม่อยากให้เราเข้าไปวุ่นวายด้วย เรา ก๋งเองก็อยู่อย่างสววัยรุ่น ฝึกใช้เวลาอยู่ตามลำพัง คุยกับพระเจ้ามากขึ้น ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอ บางทีการใช้เวลาอย่างสงบ มันก็เกิดไอเดียบรรเจิด ได้เหมือนกันนะ รู้ไหมหลานๆ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ มักจะเกิดขึ้นตอนที่เราสงบอยู่กับตัวเรานี่แหละนะ ผมจะเล่าเรื่องชายคนหนึ่งให้ฟัง <laughs> ใครรู้จักวอลต์ดิสนีย์บ้างนะ โถ่เอ้ย ก็คนสร้างการ์ตูนดังไปทั่วโลกยังไงล่ะถามได้นะ ใช่ แต่หลานๆรู้ไหม วอลต์ดิสนีย์ ไม่ใช่นักเขียนการ์ตูน วอลต์ดิสนีย์วาดการ์ตูนไม่เป็น ตอนเด็กๆวอลต์ดิสนีย์เขาหลงไหลในหนังสือการ์ตูน แล้วก็จินตนาการว่า การ์ตูนมันน่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาบนภาพยนตร์ได้ เขาจึงจ้างนักเขียนการ์ตูน วาดตัวละครการ์ตูนตามจินตนาการของเขา ทั้งการแสดงสีหน้า การแสดงท่าทาง แล้วก็ใส่เนื้อหาบทละครลงไป กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ฟังดูแล้วมันช่างเป็นมนต์ขลังซะจริงๆ <laughs> และแล้วการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ก็โด่งดังไปทั่วโลก เป็นขวัญใจของคุณหนูๆมาทุกยุคทุกสมัย รวมทั้งยุคของก๋งด้วย เป็นไงหลานๆนี่ก็คือพลังของชีวิตที่เรียบง่ายไม่สับสน โฟกัสเป็นเรื่องๆไป โฟกัสเฉพาะเรื่องในวันนี้ชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรู้สึกผิดกับความผิดพลาด เมื่อวานนี้ มันผ่านไปแล้ว เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าไอ้โควิด มันจะจบลงเมื่อไหร่ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง มันมีมามันก็ต้องมีไปนะ เรากังวลไปก็ทำอะไรมันไม่ได้ นะ <coughs> เราไปจัดการอะไรมันไม่ได้หรอกไอ้โควิดเนี่ย แต่จงวางใจในพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ให้มันอยู่นานหรอกนะ พระเจ้าจะจัดการกับมันในเวลาของพระองค์ ส่วนเราจงพอใจกับชีวิตในวันนี้ พระเจ้าเป็นผู้รังสรรค์ชีวิตให้เราอยู่ในท้องแม่ของเรานั่นแหละนะ แล้วเราก็คลอดออกมาเป็นคน <laughs> ฮะ หลานๆรู้ไหม ก๋งมีลูก5 คน แต่ไม่มีสักคนที่ก๋งตั้งใจให้เขามาเกิดนะ แต่มันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะ พระเจ้าประทานของขวัญที่มีชีวิตให้ก๋ง เป็นของขวัญที่มี DNA ของก๋ง เป็นสายเลือดของก๋ง เป็นตุ๊กตาที่มีชีวิตดิ้นได้ กินได้ พูดได้ แล้วก็เติบโตได้ <laughs> เป็นยังไง ฮะ พูดเรื่องนี้ทีไรก๋งชื่นใจทุกที <laughs> ลูก5 คนฮะ ชีวิตของเราก็เช่นกัน ชีวิตเราเป็นของพระเจ้า พระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตเรา พระเจ้าจะให้เราอยู่หรือตายเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราต้องสนิทสนมกับพระองค์ ฟังเสียงของพระองค์ เชื่อฟังพระองค์ พึ่งพาพระองค์ทุกกรณี ความหมายของพึ่งพาพระองค์ ก็คือพึ่งพาในความสามารถในสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้เรานะ ไม่ใช่พึ่งพาทรัพย์สินเงินทองที่เรามีอยู่ เพราะเราไม่ใช่เป็นทาสของทรัพย์สินเงินทอง จำเอาไว้ เราไม่ได้เป็นทาสของเงินทอง แต่เราเป็นทาสของพระเจ้านะ จงทำชีวิตให้เรียบง่าย ชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง จงมีความสุขสนุกกับชีวิต สนุกกับการเดินทางในชีวิตนะ หลานๆเอ้ย บาย